สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกต้องการให้เรารีวิว ปลุกผีเนี่ย อาร์ ซี หนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งอะไหล่มันไม่ครบนะครับ วันนี้เราก็จัดการหาอะไหล่โดยการไปซื้อซากมานะครับ ซื้อซากมาเอาชิ้นงานชิ้นอะไหล่นะครับ บางไหนดีก็เอาอันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวมาชมนะว่าเรา ทำอะไรไปบ้าง ตอนนี้เราก็ ยิงทรายเสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานยิงทรายนะครับ ยิงทรายเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งหลายชิ้นไม่มีอันนี้นะครับ เราก็ ทำการยิงทรายเรียบร้อย ชิ้นแรก ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ที่ซึ่งซึ่งของ คันที่เราจะปลุกผี คือมันไม่มีมาเลยชิ้นนี้หนึ่งชิ้นเนี่ยซึ่งเราได้มา ได้มาเสร็จปุ๊บ เราไปซื้อเครื่องมาแล้วก็มาลื้อเอาตัวนี้นะครับได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นของ Suzuki Made in Japan นี้เราก็ยิงทรายเรียบร้อยนะครับ นะครับยิงทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ชิ้นที่สองซึ่งมันหายไปนะครับ ชิ้นที่มันไม่มีนะครับ แล้วก็ตามด้วยชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ที่มันไม่มีนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับเราก็จัดการยิงทรายทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นะครับ นะครับ นี้เรียบร้อยฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่ขาดหายไปเราได้ครบแล้วนะครับ ครับเสื้อสูบ ยิงทรายเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ จะให้ผมรีวิวตอนยิงทรายก็คงเคยทำไปแล้วนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็เลยต้องรีวิวตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้ว อันนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยน ครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อสูบนะครับ นะครับ เปลี่ยนเสื้อสูบ นะครับแต่เราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับยิงทรายเสร็จแล้ว เพราะว่าที่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะว่าตัวนี้ของเดิม มันเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ มันมา มันมาแบบนี้เลย มันมา มันมาแบบเนี้ย นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ของเดิม นะครับ ซึ่ง บอกไม่ถูกเลยนะครับ ตามสภาพนี้เลยครับ เราก็เลยต้องเอามาเปลี่ยนนะครับ นี่เปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้ว ดูชิ้นนี้ แต่ว่าดุมเราต้องซื้อใหม่นะครับ ครับ ครับอันนี้ก็ยิงทรายเสร็จแล้วนะครับยิงทรายเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ทำความสะอาดพ่นสีนะครับ อันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ฝาครอบนะครับ ทำความสะอาด ก็ยิงทรายชิ้นนี้นะครับ อันนี้เรามารีวิวนะครับ รีวิวว่าเพราะมี เอฟ ซี อยากถามว่าอยากดูตอนที่ว่าเริ่มทำทำอะไรบ้างทำอะไรก่อนหลัง นะครับ อันนี้ก็ยิงทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับฝาครอบนะครับ อันนี้ก็ยิงทรายแล้วนะครับเดี๋ยวขัดสนิมนิดหน่อยนะครับ อันนี้ของเดิมติดรถมาไม่มีนะครับ นะครับ เราก็ไปเอามานะ ไปหามาจาก เชียงกงนะครับซากรถนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะติดรถมาไม่มีแต่ว่าผมก็ได้สภาพมามันขี้เหร่หน่อยหนึ่งเดี๋ยว ทำหล่อๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ได้มาอันนี้ของเดิมติดรถก็ไม่มีนะครับ อันนี้อ้าวแข้ง แข้งยิงทรายเสร็จแล้วนะครับ ชิ้นนี้ยิงทรายเสร็จหมดแล้วยิงทรายทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่เราจะพ่นสีทุกครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเราพ่นสีแล้ว เราไม่อยากทำความสะอาดนะครับยิงทรายสะอาดทุกซอกมุมนะครับ ทุกชิ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับอันนี้เราก็ ทำการยิงทรายเสร็จ ทำความสะอาดด้านในเรียบร้อยนะครับ ทุกชิ้นนะครับ ล้างน้ำมันเบนซิน ก่อนตัวนี้ก็ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ชิ้นนี้ก็เสร็จแล้วนะครับยิงทรายเรียบร้อยชิ้นนี้ชิ้นที่เป็นทะเบียน ชิ้นสำคัญนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ชิ้นนี้ชิ้นอื่นแตกยังเปลี่ยนได้นะครับชิ้นนี้แตกเปลี่ยนไม่ได้นะครับคุณต้องใช้อันเดิมนะครับเดี๋ยวผมลูกปืนพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นี่เสร็จแล้วยิงทรายเสร็จแล้วนะครับสะอาดตามที่เห็นนะครับข้างล่างข้างบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คอนะครับ คอแล้วก็ทำการลอกสีเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ขัดสีแล้วก็พ่นนะครับ นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่มีมาเราก็ไปเอามาจาก รถเก่านะครับเดี๋ยวเราก็ยิงทราย ยิงทรายพ่นสีนะครับชิ้นนี้เราก็ได้มาแล้ว แล้วก็ชิ้นนี้เดี๋ยวเราก็ ทำการยิงทรายนะครับพ่นสีอันนี้ก็เอามาจากรถเก่าเหมือนกันนะครับเชียงกง แล้วก็ตามด้วยชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ใต้บังโคลนครับ ครับ นี่เราเป็นการรีวิวปลุกผีนะครับ อาร์ ซี เดี๋ยวมามาชมชมโครงนะครับ โครงมาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูโครงนะครับ โครงนะครับสภาพนี้นะครับ เรามาจากการเจียตรงนี้ออกหมดเลยนะครับโครงตอนที่มาแล้วก็จะเชื่อมเกียร์โยงเชื่อมอะไรมาเยอะแยะเลยครับตอนนี้เราก็ทำการเจียนะครับ เจียออกแต่งนะครับแต่ง แต่งให้มันเรียบนะครับเดี๋ยวแล้วก็โป๊ะนะครับ อันนี้ก็ ลอกสีแล้วนะครับดูขั้นตอนลอกสี ครับอันนี้ด้านล่างมันจะมาประมาณนี้นะครับ นะครับ เอฟ ซี ที่อยากชมว่าผม รีวิวให้ดูนะครับว่าสภาพก่อนทำมันเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ขูดออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็แล้วขูดสีให้ออกหมด นะครับล้างอีกทีกระดาษทรายขัด มาชมด้านบน สภาพปลุกผีอันนี้ก็จะมีรอยนะครับมีรอยนิดนึงนะมองทะลุด้านล่างเลยนะครับ มองทะลุด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการ โป๊อย่างดีนะครับ เป็นเป็นกาวโป๊อย่างดีนะครับแข็งแรงนะแข็งเลยแล้วก็โป๊เดี๋ยวก็ขัดสนิมออกนะครับข้างในก็เป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับก็อายุก็คงจะเก่าพอสมควรนะครับเก่ามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชมตอนเสร็จนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เพราะ เอฟ ซี อยากให้เรารีวิวนะครับ ครับ เดี๋ยวก็มาชมตอนเสร็จนะครับ ขออนุญาตรีวิวแค่นี้เดี๋ยว เริ่มทำสีผมก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ